ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะรีวิวนะครับ ตัวนี้เป็น V-Strom หกห้าศูนย์ นะฮะ ตัวโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ คันนี้จดทะเบียนปี สิบเจ็ด เหมือนกันนะฮะ อ่ะ นะครับผมเราจะดูกันแบบชัดๆเลยนะฮะ อันนี้เป็นคลิป ไม่ตัดต่อนะฮะ เรามาดูว่าสภาพภายนอกนะครับ ก็คือสภาพใช้งานนะครับ พร้อมใช้งาน อันนี้ ผ่านการทดสอบไปออกทริปมาเรียบร้อยนะฮะ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันไปด้วยเลยนะฮะ นี่จุดเด่นของมันตัวนี้จุดขายเลยก็ว่าได้ปี๊บนะฮะ โลโบแท้สามใบเต็มๆนะครับผม ตัวนี้กุญแจหนึ่งดอกเปิดปิดได้สาม สามใบเลยนะฮะ นี่นะครับ สวยมากนะครับคันนี้ เฉพาะของแต่งนี่ก็เดี๋ยวให้ดูนะฮะว่ารวมกันแล้วถึง หกหมื่น จริงไหมนะฮะ ไหนอันดับที่สองต่อมาคือไฟชุดนี้ครับ ไฟ แอล อี ดี สีขาวไฟเปียนะครับผม ตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาท เฉพาะปี๊บนี่สี่หมื่นนะฮะ อันนี้หมื่นกว่าบาท มีอีกนะครับ กล้องหน้าหลังนะครับผม บันทึกวนลูปได้นะฮะ หน้าหลังสามารถดูผ่านแอปมือถือได้นะฮะ ลงแอป แล้วตัวนี้ต่อมาก็คือนี่ อันนี้เป็นเสียงแตรนะฮะ ติดเสริมเข้ามาเป็นยี่ห้อ Boss นะฮะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคู่ไฟ L แอล อี ดี สีเหลืองนะฮะ นี่นะก็คือสปอตไลท์สองคู่เป็นสีขาวกับสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีแตร มีปี๊บสามใบ มีอะไรอีก ตีนเป็ด เล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ มีอะไรอีก อ่า มีแต่ ตำหนิ เดี๋ยวผมให้ดูตำหนิ จริงๆก็ เล็กน้อยมากเลยนะฮะ ก็มีตรงนี้ รอยน้องหมิวนะฮะ ก็มีสาม สี่ ห้า หกนะฮะ แล้วก็มีที่พนักพิงของ ปี๊บนะฮะ ส่วนอื่นก็มีรอยการใช้งานทั่วไปนะฮะ ไม่มีผลกับการขับขี่นะฮะ คันนี้บอกว่าคุ้มสุดคุ้มแล้วนะครับผม ใครได้ไปนะฮะ ก็ออกทริปได้เลย สวยมากนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาฟังซุ้มเสียงกันนะครับผมว่ารอบรถจะเป็นยังไงมั่ง ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ นะ อันนี้ เสียงเบามากนะครับผม เห็นไหมครับ สวยเลยล่ะ นะฮะ อันนี้เรามาใกล้เครื่องที่สุดแล้วนะครับเนี่ยอันนี้จ่อเครื่องละ เห็นไหมฮะ ปิดนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงแต่มันนะฮะ ตีนตีนไหน อันนี้คือเสียงแต่นะครับ เอาก่อนนะฮะ ก็ปิด ปั๊บ รุ่นนี้คือต่อแบบปิดสวิตช์ก็คือปิดไปเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าจะลืมปิดสปอตไลท์นะฮะ ไม่ต้องกลัวแบตจะหมด ก็ ดูกันนะฮะ เดี๋ยวรูปก็จะมีเพิ่มเติมให้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ แต่บอกไว้เลยคันนี้สุดคุ้มนะฮะ อยากเห็นรายละเอียดตรงจุดไหนเป็นพิเศษก็ทักเข้ามาได้นะครับผม นะเป็นรุ่น เอ็กซ์ ที นะฮะ โอเคครับผมขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะฮะสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ นะฮะเดี๋ยว ให้เบอร์ไว้อีกครั้งใต้คลิปนะฮะ